ดีที่มันเป็นชิ้นเล็กเนาะ
เออถ้าชิ้นใหญ่นี่แบบ เฮ้ยลิ้นชาเลยเน็ต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมไมค์เมกเนนะครับวันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญ
พี่เฟิร์น108 Life
ใช่นี่แหละฉันเขามีช่อง YouTube 108 Life แล้วมันเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับความสนุกสนานความบ้าๆบอๆรวมตัวอยู่ในช่องนี้เลย
ใช่ฉะนั้นวันนี้เราลงคลิปพร้อมกันในช่อง My Mate Nate และช่อง108 Life นะครับฉะนั้นหลังจากที่ดูคลิปนี้เสร็จเข้าไปถึงช่องเขาและดูคลิปของเราเอง แล้ววันนี้ที่มันเป็น Nitrogen Week นะครับวันนี้คือวันที่ 5
ดีใจลิ้นมาแล้ว
ดีใจ แล้ววันนี้เรามาเล่นกับ ลูกโป่ง
ลูกโป่ง
ใช่ลูกโป่งเล็กเล็กๆนี่คือลูกโป่งน้ำใช่ไหม
อืม
water balloon
อืม
มันจะเป่าทำให้มันใหญ่แล้วใส่ในไนโตรเจนแล้ว liquid nitrogen เลย
เหรอ
ใช่ เป่าลูกโป่งก่อนผมเพิ่งล้าง
อืม
ฉะนั้นทำให้มันสะอาด
อันนี้คือน้ำในคลองแสนแสบหรือเปล่า
<laughs> โอเคเดี๋ยวเป่าได้ไหมมันยากมากนะ
เปล่าได้ โอเคแล้วนัดก็คือมัดเลยใช่ไหมไม่ต้องมีหนังยาง
ใช่ใช่ มันยากมาก
ไม่เห็นยากตรงไหน
โอ้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีลูกโป่งแล้วแล้วเราต้องลองใส่ในไนโตรเจน พร้อมไหม
พร้อม
หวังว่ามันจะไม่แบบ แตกเลยโอเคเดี๋ยวเอาไนโตรเจนเร็วมาแป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว หนาวหนาวหนาว โอเค วางตรงกลางเลยอันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ รู้ไหม
ที่คีบ
ที่คีบ ในภาษาอังกฤษมันเรียกว่า tongs
เอาเหรอ
tongs ตอนนี้เราจะให้คุณหยิบลูกโป่งอันหนึ่งแล้วลองใส่ในไนโตรเจนแล้วเลย liquid nitrogen ใส่เลย
ใส่เลยนะ แตกไหมอ่ะ
ไม่รู้ โอ้โหมันเริ่มเล็กลงเลย
เฮ้ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอันหนึ่ง โอเคโอเค
เหมือนทอดอะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้ดูสิมันแบบ
เฮ้ยมัน
โอ้ยเห็นไหมมันแบบโคตรเล็กเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จุ่มเลย
ทำอะไรเนี่ย
ได้ไหมแบบ โอ้โห โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเหมือนน้ำเดือดเหมือนทอดอ่ะ
ว้า
เฮ้ย
มันแบบ โอ้โหตาย
เฮ้ยมันแบบเหมื
เอาเองไหมได้ได้ได้
อนใบไม้กรอบ
อันนี้อันที่ 5เลย
แล้วต้องใส่น้ำไหมไอ้ที่บอกอะลูกโป่งใส่น้ำ
ไม่ต้องใส่โอ้เดี๋ยวเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
ก่อนนะ
โอ้มันติดโอเคฉันตอนนี้ถ้าเราไม่ได้พลาด ถ้าเรายิบลูกโป่งออกมันควรจะค่อยๆแบบ
จริงเหรอ
กลับเป็นเหมือนเดิมเลย
จริงเหรอ
ใช่ ลองดูไหมโอเคหยิบอันหนึ่งออกแล้ววางตรงนี้
หยิบไม่ได้
วางตรงนี้วางตรงนี้
นี่เหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวรอดูรอดู
มันเหมือนแบบ
มันกลับมาเหมือนสภาพเดิมเลย
งั้นอย่างนี้เน็ตเอานิ้วลงไปแล้วก็เอาขึ้นมามันก็พอง
โอ้มันได้ ดูสิมันหนาวไหมมันกลับมาเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยเหมือนเดิมเลยอะ
ใช่
เฮ้ย
มันเท่มากเลย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ขอลองดูอย่างนี้
ต้องรีบเลย1
เว้ย
2 3 4โหเสียงเจ๋งมากเลย5อันนั้นคือทั้งหมดโอเคโอเค
โอ้
มันเท่มากเลย
เฮ้ยมันแบบว่า Amazing สุด
ๆใช่โอ้อันนี้น่าจะ
เข้าใจว่ามันจะแตกนะ
อันนี้น่าจะโดนบีบกับอ๋อไม่มันกลับมาเหมือนเดิมเลย
นี่ข้างในมัน
มีข้างในด้วยว้าว ว้าวมันเข้าไปได้ยังไง
น้ำลายหรือเปล่า
โอ้
น้ำลายแช่
น้ำลายเลย
นี่ก็มีนี่เห็นไหม
น้ำลายเรามันเป็นน้ำเพราะว่าผมเพิ่งล้างก่อนมั้ง
ใช่ใช่
หรือพี่เฟิร์นมีน้ำลายเยอะแบบ
หรือว่าน้ำลายย้อยลงไปว่ะ
โอเคโอเคฉะนั้นตอนนี้เรารู้เลยว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ ผมไม่เคยเห็นใครที่ใส่น้ำ และลงไป กล้าลองไหม
กล้า
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำโอเคใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับมันตัวเล็ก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 
อะไรนะ
พร้อมไหมลองใส่ไหม
ต่อเลย
โอเคเดี๋ยว โอ้มันยังไม่ได้โดน มันยังไม่ได้โดน
นี่ยังไม่ได้อะไรนะ
ยังแต่มัน
เป็นแบบ
มีควันเยอะ โอเคเดี๋ยวโฟกัสโฟกัสโอเควางเลย เอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวคีบก่อน
เดี๋ยวกลัวมันจะแบบ ระเบิด
ไม่คิดว่าแข็งอ่ะอ๋อมันเป็นน้ำแข็ง
มันเป็นน้ำแข็งแล้วเหรอ
เป็นน้ำแข็งแต่ว่าต้องอีกหน่อยนึงอ่ะ
เหรอ
มันเหมือน
อันนั้นคือแค่แบบ15 วินะ
ใช่ มันเหมือนไส้กรอกอีสานอ่ะ
เหรอ
เคยกินไหม
เคย
นี่มันมีแบบว่า
ผมกลัวมันจะระเบิดนะ
ไม่น่าระเบิดนะมัน
เพราะว่า
แข็งอ่ะ
คือถ้านี้ยางมันจะหยดลงใช่ไหมแบบ
ใช่แต่อันนี้มันมีน่าจะมีแบบน้ำแบบว่าฟิกอยู่ไง
น่าจะอีกเอาอีกนิดนึง
อย่างนี้นึงใช่ไหม แข็งแล้ว
แข็งแล้วเหรอวาง อู้ นั่นคือแบบ30 วิแล้วมันแข็งเลย ว้าว
แข็งแล้วอะ
เดี๋ยวระวังจับนะเราจับได้แต่ระวัง หนาวไหม
หนาวเย็น เย็นดี
มันแบบ
ไม่แล้วมันก็ไม่โป่งแล้วด้วยนะ
เดี๋ยว ตาย โอ้โอ้
เฮ้ยมันเป็นวุ้น
มันเป็นน้ำเปล่าแล้ว What the
เป็นวุ้นอะ
What เดี๋ยวใส่อีกใส่อีก
ใส่ไปอีกอัน
อีกนิดหนึ่งใช่ เป็นยังไง
เหมือนรายการอาหารอะ มีอะไรเราก็ใส่ลงไป
ทอดเลย
ทอด ไม่แข็งแล้วอะ
มันคือแบบ10 วิเอง แข็งเลยออกมาเลย
เว้ย
ว้าว โคตรเท่เลยเอาหมดโต๊ะไหม
มันเหมือนแบบว่าระวังร้อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
เดี๋ยวผมจะโยนพอไหม1 2 3โอเค ก็เท่เนาะ
แล้วไม่แล้วมัน
เฮ้ย ว้าวเว้ยแต่ข้างในมันดูเท่
มันเหมือนปลาไข่อ่ะมันเป็นวุ้นๆอ่ะ
เดี๋ยว หยิบมาได้ไหม ระวังฮะ โอ้ โคตรเท่เลย
แล้ว
ตรงนี้
มันเหมือนไข่จิ้งจกอ่ะ ปึ้ม
แสดงว่าข้างนอกมันกลายเป็นน้ำแข็งทันทีแต่ข้างในยังเป็นน้ำเปล่า
เป็นน้ำเย็นๆเนี่ย
โอ้
เย็นเลยก็เหมือนน้ำเย็น
โอเคครั้งนี้เราจะลองใส่ หยดน้ำใช่ไหมอย่าเทที่เดียวนะเดี๋ยวมันจะแบบปุ๊บ
จริงเหรอ
ใช่อย่าทำอย่างนั้นเอาโอเคนิดนึงแบบ
อ๋อเป็นฝอยๆ
ใช่
ละออง
ระวังนะ
เอานะ
โอเค เอาไปเลย แล้วมันกลายเป็นน้ำแข็งไหม
ต้องเอาช้อนอะไร
นั่นแหละอันนั้นน่าจะจับไม่ได้ เอาตายเดี๋ยว
เราเหมือนรายการอาหารอะ
นั่นแหละ เท่ ออกมาเป็นหยดโหนี่คือแบบ
เฮ้ยมันเป็นแบบฟองไง
ใช่
แจ๋วอะ
ว้าว กินได้ไหม
กินแล้วมันจะควันออกปากใช่ปะลองนิดนึงก็ได้
อันนี้น่าจะไม่เพราะว่ามันแค่น้ำแข็ง
จริงเหรอ
มันน้ำแข็งธรรมดา อ๋อหนาวไหม
มันไม่ใช่มันดูดปาก
อ๋อ เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก โอ้
ไม่มันดูดเนื้อ
มันติด
มันติดเนื้อ เฮ้ยชาลิ้นเลยอ่ะ จริงเหรอเฮ้ยจริงชาลิ้นเลยอ่ะ
โอ้ดูสิ
เดี๋ยวก็
มันติดเนื้อ
ชาเลยอ่ะ พูดไม่ได้อ่ะแล้วลิ้นชา
จริงเหรอ
กินน้ำไหม
จริงเหรอโอเคไหม
ได้อยู่แต่ว่ามันชาว่ะ
เดี๋ยว ดีที่มันเป็นชิ้นเล็กเนาะ
เออถ้าชิ้นใหญ่นี่แบบ เฮ้ยลิ้นชาเลยเน็ต
จริงเหรอ
จริง
อ๋อตายนี่แหละมาเล่นกับไมเมเน่โคตรอันตราย
เฮ้ยจริงแบบห้ามไปเล่นนะเนี่ย
ใช่ไม่ควรจะเล่นแบบ งงๆแบบนี้
เฮ้ยแบบ
หมายถึงว่าเล่นแบบ
ลิ้นชาจริง
โอเคไหมอ๋อ
โออยู่แต่แบบงงอ่ะ มันจะงอกใหม่ได้เหมือนจิ้งจกปะ
มันจะกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหม มันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมมันโอเคไหม
เฮ้ย มันชาจริงว่ะ
จริงเหรอ
แป๊บหนึ่งเหรอ
หวังว่าแป๊บนึง <laughs> มันโคตรเย็น
ไม่มันชาน่ะ
เดี๋ยวแล้วขอดูดินขอดูดิน เดี๋ยวนะตรงนี้ โอเค โอ้ยตรงนั้นทั้งหน้าสุด
แดงเหรอ
เป็นยังไง
มันกลับมารู้สึกแบบ
เริ่มกลับมาใช่ไหม
แป๊บๆอ่ะ
โชคดีมากที่กินแค่ชิ้นเล็กๆเนาะ
นี่ก็กินไปเยอะนะคือแบบพูดไม่ได้เลยอ่ะ
แน่นอน
กลับไปทำเงี้ย รู้จักหมาชิสุไหมมันจะเป็นเงี้ย
อะไร
หมาชิสุอ่ะ
ไม่รู้จัก
พันธุ์ชิสุที่มันน่ารักลิ้นมันจะเป็นเงี้ย
อ๋อ
เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วไม่เอาแล้ว
กินไหม โอเคดีดีดี
เฮ้ยน่ากลัว
โคตรเท่เลย
อ่ะมาอิงอ่ะพี่อิงมากินมา เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยลิ้นมาแล้ว
ดีดีดี
ดีใจลิ้นมาแล้ว ลิ้นฉันมาแล้ว
ผมกลัวมาก
เฮ้ยลิ้นมาแล้วอ่ะ
กลัวมันจะ รอยแบนไลน์คงจะไม่ชอบไม่เนทเพราะว่าทำลายลิ้นเลย โทษทีนะครับโทษที
ไม่เฮ้ยแต่ห้ามไปเล่นเอง
ใช่
อันตรายมากดีนะบ้วนออกมาก่อน
น่าจะพอสำหรับวันนี้เนาะโอเคฉะนั้น วันนี้เราเรียนรู้อะไรบ้างหนึ่งไม่ควรจะเล่นที่บ้านเลย เพราะว่าคงจะลองอะไรแบบแปลกๆแล้วในชูไซน่าจะทำลายตัวเอง ที่สองลูกโป่งมันโคตรเท่ถ้ามันโดนใช่ไหม
ใช่
นี่แหละแล้วที่สามคือเราเรียนรู้ว่าพี่เฟิร์นมีช่องตัวเอง108Life นะครับ
มีแฟนเพจ 108 Life and 108 Life Spicy แล้วก็ Subscribe นี่เลย 108 Life
ใช่โอเคสำหรับวันนี้
ทำลายข้าวของ
สำหรับวันนี้พอแล้วเดี๋ยวรีบบิดคลิปก่อนเขาแบบทำอะไรอะไรอีก โอเคสวัสดีครับ